เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของแนวคิดที่การเคลื่อนย้ายข้อมูลเป็นไปได้อย่างอิสระ ระหว่างสภาพแวดล้อมต่างๆ เพื่อทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ยุคสมัยใหม่จะถูกขับเคลื่อนด้วยการบริการแบบ cloud เสรีภาพนั้นช่วยเร่งการสร้างนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล แต่เฉพาะสำหรับผู้ที่มีความกล้าขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่อนาคตใหม่ ที่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเดิมๆ ไปยังที่ที่จะสามารถรวบรวมแอปพลิเคชันและข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน ภายใต้รูปแบบการดำเนินงานที่ยืดหยุ่นแต่มั่นคง เข้าสู่ที่ที่เรียกว่า HPE GreenLake HPE GreenLake ก้าวข้ามอุปสรรคและข้อจำกัดที่พบในโครงสร้างพื้นฐานปัจจุบัน เหตุเพราะแอปพลิเคชันที่ซับซ้อน ข้อมูลที่สำคัญ ความปลอดภัย การปฏิบัติตามข้อกำหนด และปัญหาด้านต้นทุน ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเลือก cloud ในปัจจุบัน แต่กลับกัน HPE GreenLake คือระบบ cloud ที่ช่วยให้คุณเพิ่มความคล่องตัว ทัศนวิสัย และสามารถกำกับดูแลทั้งองค์กรของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้ถือเป็นการปลดล็อก Digital Transformation แก้ไขความไม่เข้ากัน จัดการข้อมูลที่กระจัดกระจาย และการขยายตัวของข้อมูลเชิงลึก สำหรับนักคิด ผู้ริเริ่ม และผู้ลงมือทำที่ต้องการสร้างไอเดียใหม่ๆ โดยปราศจากความเสี่ยงบนระบบที่สามารถขยายขนาดหรือลดขนาดลงด้วยเพียงคลิกเดียว และสามารถดูทั้งหมดได้ภายใต้ระบบที่คล่องตัวเพียงระบบเดียว HPE GreenLake อยู่ที่นี่แล้ว มาร่วมไปกับเรา